ดูดวงชาวราศีเมถุน ขอโทษให้เป็น นางบอกชีวิตเปลี่ยน โชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับทำอะไรมันต้องนอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งดีๆจะได้บังเกิด ใครเห็นจะไม่หมั่นไส้นะครับผมนี่มันคือเรื่องหลักแห่งความจริงนะครับถ้าท่านโดนคนโน้นหมั่นไส้คนโน้นหมั่นไส้นะครับต่อให้ท่านมีมหาอุดฟันแทงไม่เข้า หรือว่าโดนอะไรก็ตามไม่เป็นไร แต่ไม่มีเมตตานะไปไหนมีแต่คนเกลียดดวงชะตาก็ถูกปิด เพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโดนปีศาจหมู่มารเข้ามารุมเร้ายังไงก็ไม่มีความสุข ต่อให้ท่านทำอะไรดีก็แล้วแต่มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นขอโทษให้เป็น นอบน้อมให้เป็น ท่านจะได้รับถ้วยทองเหรียญทองใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาเอาแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านตกตำแหน่งแฮงแมนจำเอาไว้เลยท่านจงปกปิดและขอโทษเป็นครับผมเพราะว่าดาบสองไขว้ยังมีเกณฑ์ในเลือกในโชคชะตาของท่านท่านยังมีโอกาสเลือกหนทางดีๆได้การทำบุญกุศลวาสนาทำคุณงามความดีเดี๋ยวจะได้ดีเองขอโทษให้เป็นแล้วกันดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านต้องรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาการสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามานะท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบารมีวาสนาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูโมมารการที่ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The World แสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาสู่ตัวท่าน ท่านไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทราเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดให้ท่านมุ่งตรงจัดหนักจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านควรที่จะต้องหลบหลีกกับปัญหาต่างๆเตรียมตัวอย่างเดียวให้ลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านแล้ว โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาแบบนี้จะเปิดรับทรัพย์ขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไปท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยรวยต่อแต่นี้ไปครับรับฟังหมอพบต่อครับ
ราศีเมถุนเป็นราศีที่มีดาวพุธเป็นดาวปกครอง ซึ่งส่งผลให้ชาวราศีเมถุนมีความฉลาดว่องไว และมีทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยมในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในหลายๆด้านมาดูกันว่าแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพุธที่เป็นดาวปกครองของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการสื่อสารและการเจรจาทำให้คุณมีความโดดเด่น ในที่ทำงานสามารถแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของชาวราศีเมถุนไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานออกแบบหรืองานที่ต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์คุณจะสามารถทำได้ดีเยี่ยมส่งผลให้ผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าประทับใจ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากดาวอังคารจะส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นมากเกินไปอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ควรระมัดระวังในการสื่อสาร และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนระยะยาว ในอาชีพคุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหากคุณทำงานอิสระอาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะและเครือข่ายทางวิชาชีพของคุณ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุน จะมีความผันผวนพอสมควรดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะส่งผลให้มีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเพราะอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกินไป ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรือพบโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการทบทวนงบประมาณและปรับแผนการใช้จ่ายให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความท้าทาย และโอกาสมากมายดาวพุธที่เป็นดาวปกครองของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์สูงเหมาะสำหรับการทำโปรเจกต์หรืองานวิจัยคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของคุณ ช่วงกลางเดือนอาจมีความยากลำบากในการจดจ่อกับการเรียน เนื่องจากมีสิ่งรบกวนมากมาย ควรฝึกสมาธิและจัดการเวลาให้ดีอาจลองใช้เทคนิคการเรียนใหม่ๆ เช่นการทำ Mind Mapping หรือการใช้แอปพลิเคชัน ช่วยจัดการเวลา ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบคุณจะมีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมาดีขึ้น และสามารถเชื่อมโยงความรู้ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องระมัดระวังเช่นกัน ช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่สูงมากนักแต่เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ ทางการตลาดใหม่ๆ คุณอาจได้แนวคิดที่สร้างสรรค์ในการโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณ ช่วงกลางเดือนจะเห็นการเติบโตของยอดขายอย่างชัดเจน โดยเฉพาะหากคุณนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ลูกค้าจะให้การตอบรับที่ดีและอาจมีการบอกต่อทำให้ฐานลูกค้าของคุณขยายตัว ช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายในด้านการจัดการสต็อกสินค้าหรือการให้บริการ ควรเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น และอาจต้องพิจารณาการขยายกำลังการผลิต หรือการจ้างพนักงานเพิ่ม เลขนำโชค สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้เลขนำโชคที่ควรให้ความสนใจได้แก่ หนึ่ง เลขสาม เลขแห่งการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์สอดคล้องกับธาตุของราศีเมถุน สอง เลขห้า เลขแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สาม เลขเจ็ด เลขแห่งโชคลาภและการค้นพบ สี่ เลขสิบสี่ ผลรวมของ ห้า หนึ่ง สี่ ซึ่งเป็นเลขมงคลสำหรับราศีเมถุน ห้า เลขยี่สิบสาม ผลรวมของ ห้า สอง สาม อีกหนึ่งเลขที่จะนำโชคมาสู่ชาวราศีเมถุน ควรใช้เลขเหล่านี้ในการเลือกวันสำคัญการตัดสินใจหรือแม้แต่การเลือกซื้อสลากกินแบ่งแต่ควรระลึกไว้เสมอว่าโชคชะตาส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้าน การเดินทางของคุณจะส่งเสริมให้มีโอกาสในการเดินทางไกลแต่ก็ควรระมัดระวังในบางช่วงเวลา ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาคุณอาจได้รับโอกาสในการไปสัมมนาหรือฝึกอบรมต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณ ช่วงกลางเดือนควรระมัดระวังในการเดินทางระยะสั้น อาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ควรตรวจสอบยานพาหนะ และเส้นทางให้ดีก่อนออกเดินทาง ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเดินทางพักผ่อน คุณอาจได้รับประสบการณ์ ที่น่าประทับใจ และได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่อาจกลายเป็นมิตรหรือคู่ค้าทางธุรกิจในอนาคต ชาวราศีเมถุนเตรียมตัวรับพลังงานใหม่ๆ ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางจิตใจคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์และตัวตนของคุณเอง ภาพรวม ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ส่งผลให้คุณมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกมากขึ้น เป็นโอกาสดีในการสื่อสารความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมาดาวศุกร์โคจรผ่านราศีสิงห์กระตุ้นให้คุณมีเสน่ห์ และความมีชีวิตชีวามากขึ้น ทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้ง่าย ในช่วงกลางเดือนดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันอาจทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายและต้องการความสมบูรณ์แบบมากเกินไปพยายามผ่อนคลายและไม่เคร่งเครียดกับตัวเองหรือคนรอบข้างจนเกินไป ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันคุณและคู่ของคุณจะได้เผชิญความท้าทายที่ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีช่วยให้คุณสื่อสารความรู้สึก และความต้องการได้อย่างชัดเจน ทำให้เข้าใจกันและกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นอย่าตีความว่าเป็นการถอยห่างแต่ให้มองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตส่วนบุคคล ใช้เวลานี้ในการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ และพัฒนาตัวเอง ช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์จะกลับมาใกล้ชิด และลึกซึ้งขึ้นคุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคู่ของคุณทั้งทางกายและใจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ปลายเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องกังวล ใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ความท้าทายเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจกันและกันมากขึ้นในระยะยาว ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองพลังงานของดาวศุกร์ ในราศีสิงห์ ทำให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณจะรู้สึกมั่นใจและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคมการประชุมหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเปิดใจและพร้อมที่จะทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆแต่อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจใช้เวลานี้ในการทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์อย่าด่วนตัดสินใจหรือผูกมัดตัวเองกับใครเร็วเกินไป ปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หากคุณพร้อมหรือหากยังไม่พร้อมก็เป็นโอกาสดีในการพัฒนาตัวเอง และเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต โดยสรุป เดือน นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นพบสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดจงเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ที่เข้ามาความรักและความสัมพันธ์จะเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองในเดือนนี้